หรือเปล่า เฮ้ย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 ไปเดินกลับ
ไป สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะไปนานะครับ ไปช่วยย่าหาหญ้าห้างกานะครับว่าพี่น้อง
โอเคไปยังไงไปยังไง
ไปด้วย ที่ห่างคันนี้ด้วยครับ รถมอเตอร์ไซค์พัง
เอาไม่สตาร์ทมือ
ไปไม่ได้ <laughs> เพิ่งตื่นนะโอ้สภาพ ผมยังไกลเลยครับพี่น้อง นี่ คลาสสิกคลาสสิก
เออ เอา
ได้
เดี๋ยวนะ เอาพี่ได้ไปไหมเนี่ย พี่ได้ไปไหมเนี่ย
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ย
นี่
เอาว่า โอเค
ประมาณกันนะมาตะกล้องขึ้นรถ ตอนนี้เราก็ถึงนานะครับ แต่เราไม่เห็น ท่านย่าของเรานะครับ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปหาตรงไหนนะย่าตรงนี้
โอเค
บรรยากาศรอบข้างนะอย่างดีน่านอนน่านอน
กูรู้ว่าต้องไปทางไหนเว้ย
ทางไหน
นี่
โหโคตรหล่อคนอะไรไม่รู้
จักรวาลมอเตอร์
จักรวาลมอเตอร์มั้ยล่ะ
<coughs>
อยู่พุ่นอยู่พุ่น
เอ้ยได้ยินเสียงแล้ว
ครับ อยู่นี่ครับอยู่ไสครับ ครับยา ลงทางใดดิ ทางไหนเฮา
ทางนั้นลงได้บ่
ทางนี้ได้
เออได้ก็ไปเลย
เดี๋ยว บุกป่าฝ่าดงนะครับ
เอาถึงพ่อแล้วเนาะ
แล้วแล้วบ่ครับ แล้วแล้ว
เอ้ยนี่หอบไปไง
บ่แล้วแล้ว มึงบ่ถือมีดมาเป็ด
เข้าตรงไหนอ่ะ
เต่าอยู่ในนี่แหละเนาะ
โคตรหกเด้
ต้องแบ่งงานแบบ
เออ
มันเกินหน่อย
หาเอาดอกสูงๆมันตัวนะ ที่เด้ที่ทั้งที่เดียวไปทั้งที่ไม่เห็น เออนั่นแหละดอกสูงๆกูก็หาเอาดอกสูงๆมันได้ล่ะ
เด็ดเด็ด
นั่นละดึงขึ้นเลยของที่วัดขึ้นเลย โอ้มันขึ้นกับสีเอา
โอ้ มันคืออะไรนะ
คือย่างกาพูดแล้ว อันนี้ไทบ้านเอิ้นฝายครับพูดแล้ว
น้ำบ่มี <laughs>
น่าบ่มี
หอยหลวงคุณตัว
ปกติ
บ่รวมครับ
ปกติมันต้องขึ้นฮอดนี่บ่น้ำ
โอ้ย น้ำมันขึ้นจ้ะกันหอดนี่ก็ว่าเพียงฟังทนตน
อ๋อ
มันไปเจิงไปทางน้าเฮาถึงจ้ะเดินน้าเฮาถึงจ้ะ
ไปโน่นหาปูหาหอยมากินดิ
มาถึงได้อันเดียว <laughs> ย้ายเสร็จแล้ว <laughs> มาเรียน <laughs> เราจะไปดูกันนะครับว่าข้างมีอะไรบ้างณตอนนี้นะครับณตอนนี้
ตอนทางกูนั่งโลกเด่นโลกไปตั้งไปนั่งโลก
ครับผม มานั่งแบบไปห้อง
โอ้แสงจ้าซะเหลือเกิน
ไม่มีอะไรให้กินนะ <laughs> ขนาดหอยยังไม่มีเลย ยังไปน้ำสิเพียงหัวเขานี่นะกูเบิ่งส่งเลย
หาฟังได้อ่ะ
<laughs> เข้าฟังเลย เอาหาโลกไว้เฮา
หอยตายปะวะ
ตาย ไป หาโลกเนี่ยนี่คือหญ้าลังกานะครับ
โอเค
ไทบ้านเอิ้นห้างกาครับ
เอาไว้ทำอะไร
เอาไว้ ทำศาสตร์นะแต่เราต้องเอาไป
ท่านเสีย
หลายขั้นตอน
ทอเสือ
ทำเสือวะ พี่เอาไหม ทำเสือนะครับทำเสือ ไปกู ไม่เอาไม่สูงไม่สูง ขอเวลาเก็บก่อนนะครับผม สักพัก <laughs> แต่กล้องมีอะไรจะพูดไหมครับ
เฮ้ย ไปไหนวะ
<laughs> ขึ้นไปทางนี้ไม่ได้ ตอนนี้เราได้พอประมาณแล้วนะครับ เราจะเอามาตัด ดอกออกแล้วก็ตัด ตรงนี้ออกแล้วเอา <laughs> ตัด นี่นะครับ ตรง ปลายมันออก
อ๋อโอเคลงมือเลย
จังไดนอกบ้านนี่
โอเค iPhone ความจำเต็มไปแล้ว <laughs> เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเครื่อง เราต้อง ตัดตีนของมันออก ก่อนนะ โอเค โอเคทำแบบนี้ไปจนหมด
ให้ไม่เท่ากัน เท่ากันด้วย
รีวิว เป็นไง
อ่ะ สุดยอดคัน
ออกบ้านครั้งแรกนะ <laughs> มานานในรอบ
<laughs> คัน หลายปี สักประมาณกี่ปีวะ 2-3 ปี แล้วก็มาโชว์ power ความคัน
เกือบแล้วเกือบหัวหักแล้วเกือบหัวหัก เฮ้ย ตั้งเป้าคือยังแลมโบ้ไหม
เอาดิ
เฮ้ย
<laughs>
กันลิงกันลิง เฮ้ย
ขาดลงนั่นมัดไหมเด้อ
เอาไหมเอาไป
<coughs>
มีกระเป๋าสะพายเนาะอุ้ยป่านทหารยางปลา แล้วตอนนี้นะเราก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะครับ
อืม
ก็ตรงนี้นะเป็นที่ที่เราอาจจะมาทำคลิป ต่อไปหรือไม่ก็
อ่า
อะไรสักอย่างอะใน EP หน้า
อ่า
อาจจะหาที่ทำอันนี้เราก็จะกลับแล้วก็ ดูวิวกันนะครับ
อ่า เฮ้ยบอกดิตรงนี้ทำอะไรตรงนี้
อ๋อตรงนี้ก็อาจจะเกิดการจัดการแข่งวิ่งมาราธอนนะในการ แย่งชิงของกินหรือขนมนะเราจะมีรางวัลนะเดี๋ยวค่อยจัดกันเอาไม่
เอาแล้ว อ๋อ
EP หน้าก็ไม่ทำฮะ
รอดอีกมา
<laughs> เดี๋ยวรอเด็กมานะเด็กน้อยเด็กน้อยเดี๋ยวผมจะพยายามมาทำแล้วกัน
เออ
ไปครับเดี๋ยวเราตัดตอนกลับบ้านเลย
โอเค
ตัดตั้งก็ขึ้นแล้วตัดมือไม่ติด
สเต็ปเดิม
รถไปนานะครับรถไปนา
<laughs> รถไปนาครับ เอา ไปเดินกลับ
ไป
<laughs> โอ้ เฮ้ยมึงเปิดกุญแจยัง
เปิดแล้ว เอาใหม่เอาใหม่
เออมึงต้อง
อะไรวะ
ไอ้กำเบรก หรือเปล่า เฮ้ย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 
เฮ้ยเอาใหม่
โอ้หนัก
น้ำมันหมดเปล่าวะ
ไม่หมด เว้ยมึงต้องกำเบรกด้วยดิ
ก็เมฆเหรอ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย กูต้องสตาร์ทเองแล้วมั้ง
เดี๋ยว
มึงไปเอาจักรยานขึ้นด้วยนะ
ทดลองก่อนเดี๋ยว มันใช่ไหมเนี่ย ตอนนี้นะเราก็จะให้ตากล้องสตาร์ทให้นะ อ้าวไอ้ตากล้องสตาร์ทติด <laughs> ไอ้เอ้ย
โอเคอะได้กลับบ้านแล้ว
โอเคนะครับ <laughs> เราก็จะมาอันนี้ จากที่เราตัดท้ายกับหัวออกไปแล้วนะครับอันนี้เราก็จะเอามาซอยนะให้มันเล็กลงบางแล้วก็ไปย้อมใส่สีนะฮะ ก็แล้วก็เสร็จครับแล้วเราก็มาทำ
อืมโอเค
สาบเสือว่าไป
<laughs> โอเค เจอกัน
เจอกันนะครับวันนี้นี่ก็ อีเขียวคู่ใจนะครับ ไปไหนไปกันหน้าหน้าเราก็จะเจอนะฮะเบรกหน้าก็โชคหรือเบรกไม่รู้แตกนะ <laughs> ก็เจอกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม
อ๋อ
สวัสดีครับ